คลิปนี้นะคะเราจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กค่ะเป็นที่ดินที่มีพื้นที่อยู่ติดกับหมู่บ้านเลยนะคะบรรยากาศดีนะคะไม่แออัดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะคะคลิปนี้นะคะเราจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กค่ะเป็นที่ดินที่มีพื้นที่อยู่ติดกับหมู่บ้านเลยนะคะบรรยากาศดีนะคะไม่แออัดด้วยค่ะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ของหมู่บ้านหนองสะแกนะคะตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะวันนี้นะคะก็จะพามาชมแปลงที่ดินแปลงเล็กที่มีเนื้อที่อยู่ที่หนึ่งงานกับห้าสิบเอ็ดตารางวาเท่านั้นเองนะคะเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับหมู่บ้านไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อมนะคะสำหรับพื้นที่ของเราก็เป็นพื้นที่ที่เราได้ถมดินเอาไว้ในระดับที่เสมอกับถนนสาธารณะด้านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสามารถที่จะมาสร้างที่อยู่อาศัยเป็นสร้างบ้านหรือจะมาสร้างบ้านสวนได้เลยนะคะเป็นที่ดินแปลงเล็กที่เจ้าของขายในราคาไม่แพงนะคะขายยกแปลงในราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่หนึ่งงานห้าสิบเอ็ดตารางวานะคะค่ะมีด้านหน้าเนี่ยอยู่ติดกับถนนสาธารณะเลยนะคะสำหรับถนนสาธารณะด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยก็จะเป็น ถนนที่เป็นรอยต่อระหว่างถนนคอนกรีตกับถนนหินคุกนะคะก็มีด้านหน้ากว้างอยู่ติดกับถนนสาธารณะ สี่สิบแปด เมตรนะคะแล้วก็มีความลึกความยาวเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม เมตรนะคะอยู่ห่างมาจาก ถนนลาดยางเส้นหลักนะคะทางหลวงชนบทเส้น หกศูนย์หนึ่งเก้า มาเพียงแค่ สองจุดห้า กิโลเมตรนะคะทางเข้าก็จะอยู่ด้านข้างโรงเรียนบ้านตะคอนะคะก็จะเข้ามาจากถนนลาดยางเนี่ยก็จะเป็นถนนคอนกรีตมาตลอดแนวนะคะแล้วก็มาถึงยังหมู่บ้านมาถึงยังหน้าแปลงที่ดินของเราเลยนะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้เนี่ยสามารถเข้าออกได้หลายช่องทางด้วยนะคะจากถนนลาดยางเส้นหลักนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาได้ถึงสามช่องทางเลยนะคะมีเส้นทางการเข้าออกเนี่ยสะดวกนะคะรถยนต์รถเก๋งเนี่ยค่ะสามารถที่จะเข้ามาถึงยังบริเวณแปลงที่ดินของเราเลยนะคะสำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะก็จะมีแนวเขตที่ชัดเจนนะคะก็จะมีเสาคอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงๆนะคะก็จะอยู่ตามจุดของ แปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะอยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอโนนไทยมาเพียงแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะที่ว่าการอำเภอโนนไทยโรงพยาบาลโนนไทยนะคะตลาดสดห้างสรรพสินค้านะคะและสถานที่ราชการที่สำคัญสำคัญของอำเภอโนนไทยก็จะห่างเราไปแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะและอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาก็ประมาณแค่ ยี่สิบ สี่กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เราสามารถที่จะมายังแปลงที่ดินมาทางอำเภอโนนไทยก็ได้นะคะหรือจะมาทางอำเภอโนนสูงก็ได้นะคะแยกจากมิตรภาพมายังแปลงที่ดินก็ประมาณ สามสิบกิโลเมตรนะคะจากถนนมิตรภาพนะคะแล้วก็ห่างมาจากถนนสุรนารายณ์เนี่ยก็ประมาณเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสามารถจะมาทางอำเภอโนนไทยก็ได้หรือจะมาเส้นทางอำเภอโนนสูงก็ได้ค่ะ ค่ะอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมาก็ประมาณสองร้อยหกสิบห้ากิโลเมตรนะคะถ้ามาจากกรุงเทพก็จะใช้เวลาเดินทางมาก็ประมาณ สามชั่วโมงนะคะก็จะมาถึงเรียงแปลงที่ดินของเรานะคะแล้วก็ พื้นที่ของเรานะคะก็เป็นพื้นที่ที่ไม่มีประวัติน้ำท่วมด้วยนะคะสูงกว่าระดับน้ำทะเลมาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเมตรนะคะก็ไม่มีประวัติน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นที่ดินแปลงเล็กค่ะที่เราได้ถมพื้นที่เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะมีเนื้อที่อยู่ที่หนึ่งงานกับห้าสิบเอ็ดตารางวานะคะเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงเจ้าของขายยกแปลงในราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะก็ค่าใช้จ่ายวันโอนเนี่ยผู้ขายจะเป็นคนออกให้หมดนะคะใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะแอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะคะที่ ไลน์แอดของเราค่ะไลน์ก็จะเป็น แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะหรือจะโทรสอบถามโดยตรงได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ